เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราใส่กะทิก่อนนะคะ กะทิของเราก็จะแช่เย็นมันก็จะเป็นก้อนเป็นแข็งแบบนี้นะคะ ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานนะคะ หาซื้อตามตลาดได้ค่ะ ต่อไปเราจะผัดพริกแกงกับกะทิให้แตกมันนะคะ เราจะเพิ่มกะทิลงไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเราใส่ไก่ค่ะ เราจะผัดไก่ให้สุกนะคะ เพิ่มกะทิลงไปอีกรอบค่ะ เพื่อความมันค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ เพิ่มความหวานตามต้องการเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ หรือรสดีค่ะ ต่อไปน้ำปลาค่ะ เพิ่มน้ำปลาลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้า หลังจากนั้นเราเพิ่มน้ำเปล่าลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำของเราเดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่มะเขือกันเลยค่ะ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้มมะเขือให้สุกนะคะ เมนูแกงเขียวหวานถ้าใครมีเลือดไก่ก็ใส่เลือดไก่ก็ได้นะคะ กับมะเขือพวงค่ะ ทางเราจะใส่แค่นี้ค่ะ มะเขือเริ่มสุกแล้วค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่กะทิโรยหน้าลงไปเลยค่ะ เมนูแกงเขียวหวานของเราแกงเขียวหวานใส่ไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน น่าทานไหมคะ แกงเขียวหวานนัวเข้มข้นอร่อยมากค่ะ ลองทำกินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ